สวัสดีครับ ผมหนูเกตที่ดินสวยจังหวัดจันทบุรีระยองนะครับ วันนี้พามาดูสวนทุเรียนสำหรับวัยเกษียณนะครับ เนื้อที่สามไร่นะครับ เกือบสามไร่นะครับ ขาดสามไร่ไปประมาณห้าสิบตารางวานะครับ สองไร่สามงาน ห้าสิบตารางวานะครับ สำหรับสำหรับท่านที่ต้องการหาที่ดินพร้อมบ้าน สวนทุเรียนพร้อมบ้านนะครับ ในบรรยากาศส่วนตัวไม่วุ่นวายกับชุมชน ก็แปลงนี้เหมาะเลยครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านชากพงนะครับ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับแปลงนี้ไม่ไกลทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ห่างทะเลประมาณสิบกิโลครับ แหลมแม่พิมพ์ เนื้อที่ของแปลงนี้ก็จะมีต้นทุเรียนนะครับ ที่อายุสองปีครึ่ง ห้าสิบต้น แล้วก็มีทุเรียนปีเศษอีกสามสิบต้นนะครับแล้วก็มีขนุนทองประเสริฐนะครับ ที่ให้ผลผลิตได้แล้วยี่สิบต้น มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวบินพาชมบรรยากาศทั่วๆแปลงนะครับ พื้นที่ก็จะมีขนุนที่ให้ผลผลิตแล้ว แล้วก็มีทุเรียนนะครับ อายุสองปีครึ่ง ห้าสิบต้น ทุเรียนหนึ่งปีเศษประมาณสามสิบต้นทุเรียนถ้าดูแลต่ออีกหนึ่งปีเศษๆก็เริ่มมีลูกให้แล้วนะครับ แปลงนี้ บ่อน้ำท้ายแปลงน้ำดีนะครับ น้ำใช้แมคโครขุดลงสองระดับเลยนะครับ น้ำบ่อน้ำลึกมีใช้ตลอดปีนะครับ น้ำก็จะขุ่นนิดนึง เนื่องจากตอนนี้ฝนตกบ่อยมาก ก็เดี๋ยวหมดหน้าฝนน้ำก็จะใสขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังก็ด้านหลังแปลงนะครับ ข้างบ้านเป็นที่จอดรถมีลานจอดรถจอดได้สองคันนะครับ บ้านก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะครับ แต่ว่าหลังคาก็จะดูเก่านิดนึงเพราะว่าคุณลุงแกสร้างไปเรื่อยๆนะครับ สร้างไปอยู่ไป แต่เดี๋ยวตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวบ้านข้างในก็จะเป็นห้องโถงใหญ่เลย มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับ ถ้าซื้อแล้วก็สามารถกั้นห้องนอนเพิ่มได้ ระบบน้ำก็วางสปริงเกอร์ไว้ให้ทั่วสวนนะครับ ซื้อแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่รดน้ำใส่ปุ๋ย ก็อีกปีเศษๆก็มีทุเรียนให้ทานแล้วครับ ช่วงนี้ก็ที่ทานได้ก็จะมีขนุนนะครับ ที่มีให้ทานแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็ถนนหน้าแปลงเรานะครับ ก็จะเป็นถนนหินคุกที่เชื่อมมาจากถนนคอนกรีต ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ก็ถึงหน้าแปลงเราเลย อันนี้ก็พาขับรถถ่ายด้านข้างนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศของต้นทุเรียนนะครับ อายุ สอง ปีครึ่งนะครับ ต้นใหญ่ๆนี้ อีกปีเศษๆก็มีลูกได้แล้วครับ เริ่มมีลูกให้ทานได้แล้ว ตัวสวนก็ค่อนข้างสะอาดนะครับ แต่พอดีคุณลุงแกยุ่งๆตอนนี้ไม่ได้ตัดหญ้า ก็หญ้าก็จะหนานิดนึง เดี๋ยวตัดหญ้าก็จะใสสะอาด นี่ต้นทุเรียนค่อนข้างสมบูรณ์สมบูรณ์เลยแหละครับ เพราะว่าใบดำคุณลุงดูแลอย่างดีนะครับ เห็นไหมครับว่าทุเรียนใบจะดำสมบูรณ์มาก ก็สุดหน้าแปลงก็รั้วตรงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ เพื่อไม่ให้การพลาดที่ดินสวยๆในจังหวัดระยองและจันทบุรีนะครับ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ ครับ สนใจก็รบกวนนัดล่วงหน้า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ พาชมพื้นที่จริงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก หนูครับ ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก๋ครับ หนูเก๋ที่ดินสวยจังหวัดจันทบุรีระยองนะครับ ขอบคุณครับ